บ่าวโจสวัสดีครับผมรอครับรอคุณเอาแดงครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม
ติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ
มาเบอร์โชว์ครับโชว์ขัดพื้น
เพิ่นก็เลยมื้อนี้ก็เลยขอเลื่อนการประชุมออกไปเป็นวันศุกร์เนาะค่ะเนาะได้ตกลงกับ
เดี๋ยว
พระอาจารย์เพิ่นค่ะทางโบสถ์ของผู้ใหญ่ผู้นำเนาะค่ะเนาะ
น้ำน้ำน้ำหน่อย
ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คือยกเลิกเนาะค่ะเนาะการประชุม ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำเปล่า เออได้ได้เดี๋ยวแล้ววะ ไปขัดน้ำหน่อย
ยังยังมันยังไอ้นี่อยู่
เออเหนียวเนาะ อย่างนี้อยู่โอ้นึกว่าโดนใส่ ทีนี้
เอออากระเทยเข้าไปเอาสกรูไปยิงตรงนั้นหน่อย กูไปยิงมันมันได้ยิงตัวตรงกลางอ่ะ
ยิงอยู่นะ
ใช่
กลางนะ
ใช่
ได้ได้เดี๋ยวรอมันแห้ง
นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ เป็นการ
อือหือ
หน้า ปูนนะครับพี่น้องลองใช้เครื่องดูนะครับ เอฟ ซี เราจะไม่ เอ่อ เสียงก็เนาะ เหมือนจิตจ้องก็ได้ครับนะครับพี่น้อง สวัสดีในช่องช่างนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า นี่ก็เป็นคนถือสายไฟให้เนาะ
บรรดาช่างๆทั้งหลาย ควรมีติดไว้
ถูกต้อง
ใช่ไหมพี่น้อง
ถูกต้องหนักมากมาย
โอ้โหผมทำมือเยอะเลยระวังระวัง
เออนั่นเปิดเขาเรียกการเปิดหน้าธรณี
อ่านี่ครับ
เออเออเจ๋วเจ๋วไอ้นายถูกต้อง
เรามีเครื่อง ต้องใช้นะฮะ เอฟ ซี เราจะใช้เลย
เครื่อง ไปไป เครื่องทุนแรง
ใช่ อ้าว
สวยงามครับสวยงาม
แบบนี้สวยงามนะฮะ เอฟ ซี
อันนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าธรณี
เปิดเปิดหน้าปูน
เออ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 นู่นธรณี
ไปเรียนถึงแม่ธรณีเลย
<laughs>
<laughs> ผมทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไม
โอ้ยปวดเอวหมดเลย
เออมีมีไม้ว่ะ มีเหล็กยาว เป็นการเปิดหน้าปูนให้ปูนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวว่ะอ๋อ
ใจเย็นใจเย็น
สนิทเลยสนิทเลย
เรามีเครื่อง
สนิทเลย
จูงควายวะ
เฮ้ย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 
ไอ้ไอ้
เออเจ้าอ่ะ เป็นการเปิดหน้าปูนให้แห้งเร็วนะครับผม
แจ๋วเลย
แต่ไม่รู้ว่าถูกกัน
เอา
ไอ้โจ้โจ้เข้ามีใครเห็นเจ้าไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
เออ
หนูอยากเข้าห้องน้ำไหม
ไปเลย
นี่ครับพี่น้อง
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนายตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
อ่ะโอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเงินเนาะ
โอ้มีตังอีก
เออมีเงินติดตัวด้วย
ไม่น่าเชื่อเสียตังค์จะลงไอ้ลงตังไอ้ลง ไม่ตังไอ้นั่นตังไอ้ลง
เก็บเงินก่อน
เออดีแล้วเงินทอง
เออเปิดหน้าไปนะมันเดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยวเอาเกียงไป
อืม
เปิดหน้าก่อนเดี๋ยวไปเปิดหน้าให้หมดก่อน
แต่งอีก
เออเจ้ามันจิบเอวน่าจะมีไม้เล็กยาวเนาะ
ด้านในก็เอาให้มันละเอียดหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเปิดหน้าก่อนนะ
อืมเปิดหน้าเปิดหน้า
เออพอเป็นหมดเลย
เปิดหน้า
<laughs> โอ้โห
เปิดแว่นด้วยเปิดแว่นด้วย
อืม
ลืมหัวเราะว่ะเฮ้ย
เปิดหน้าเนาะ
ลืมหัวเราะลืมหัวเราะ
นี่นะพี่น้องเดี๋ยวเป็นคราบแบบนี้เนาะเราก็จะทำการเช็ดออกเนาะ
แล้วก็จะมีคนเอาภาพที่ผมเปิดหน้าเนี่ย
อืม อืม
ภาพความประทับใจ
เออเจ้า
คุณคุณเนาะ
วันนี้ก็กลับค่ำหน่อยนะพวกเรา
เดี๋ยว
ต้อง ทำให้มันสวยงาม ตรงนี้เอาเลยตรงนี้
นี่ย้ำกัดขานะ
เอาเลยเปิดเลย
โอ้ เก่งนะ
แม่สาว
เออ
นั่นแหละ
เออนี่เป็นกอยไหนเนาะ
อ่า
เออเออ เออ ช่วงนี้เมียมาอยู่เอวเอวมันใช้งานนะทำงานเถอะ
ตรงนี้ไปโน่นก่อนไปเปิดหน้าให้ทั่วๆก่อน
เร็วเร็วเกินเปล่า
มันต้องเข้าด้านในถอดรองเท้า
ถอยหลังนะถอยหลังนะ
ถอดรองเท้า
แล้วถอยหลังมาเรื่อย
เออ
เดี๋ยว
เออ เดี๋ยว ตรงนี้ทนไม่ไหวเนาะ
เยอะแยะไม่ได้ไม่ชอบเยอะแยะ
ทนไม่ไหวครับเอฟ
เออ
ซี ขอโชว์ด้วยนะครับ นี่นะขอโชว์นะครับ เอฟ ซี ลุงนี้ทนไม่ไหวครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ใช้เครื่องนี้ก็เนียนดีเนาะ
เออเดี๋ยวเลย ใส่น้ำเหรอน้ำเปล่า
เอาน้ำชิดๆหน่อย
เออเออ
เออนั่นแหละแจ๋ว มันแห้งไปมันขัดยากเนาะพี่น้อง ก็ให้ทีมงานทำเนาะ ให้เป็นมงคลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้ว โอ้ยอย่าลงไปทางนู้น
คัดดิ ของแท้
มันต้องขับถอยขับถอย
เออ
มันต้องขัดถอย ต้องไปขัดที่หน้าหนู ตรงนี้ ตรงนี้
มายินมายิน
ไม่ได้ยินนะ เอฟ ซี
<laughs>
มีเอาสายไฟคล้องคอนะคือคือ
ว่าใส่ใส่น้ำแล้วไม่เป็นท่านะครับผมก็ไม่ใส่
ไปเปิดนู่นเลยเข้าได้ไหม
ตอนนี้เกิดมาครับเพิ่งจับครั้งแรกนะครับมันเป็นยังไงนี่
แต่อยากหาอีกแล้ว
ไป
พี่ไทโซ่ลองบ้างนะคะ เอฟ ซี
เออมันก็มีลายอยู่นะมันไปตัดลายมันอยู่
อืมลุงพี่ไทโซ่บอกมันก็มีลายของมันนะ
เออมีลายมันอยู่ไม่ขัด วางมา
เป็นไงเป็นไง
อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
แทงเลยไหม เอา